แล้วก็โห ผู้ชมครับวันนี้เป็นละครมาครมีเรื่องเดียวนะครับเมียสองพันสิบแปดนะครับโอ้โห เกมที่ดูจริงๆ แม่เป็นเมียหนูเนี่ยโอ้โห ที่เป็นนานิเมเนอร์โอ้โหเก่งมากอะไรเห็นที่ดูจริงๆเหรอ ก็จะด้วยนะครับพี่บอสสิงห์นะครับแต่ขอเมียสองพันสิบแปด หนึ่งที่ดูแดดถึงตอนแรกถึงตอนวสานเนี่ยบอสสิงห์เนี่ยโอ้โห ที่เห็นว่าสิงห์ ไม่เจ็บเพลงนี้นานุนากำลังใจด้วยเลยค่ะโอ้โห ก็ต่อจากเมื่อที่นางทิศล่าสุดจริงๆมีนางทิศจากละครเมียสองพันสิบแปดเมื่อวสิงห์เมื่อนาดุนาเมื่อเมียหลวง มันไม่ได้กระกลัวอีกหมาไม้ก็ไม่กลัวถึงก็ไม่เห็นว่าสิงห์จะไปเป็นอะไร ก็ต่อด้วยที่นานุนาเยคอนครยอดยนต์แห่ติ้งแดนต่างประเทศเมีย นครเรตติ้งแดนต่างประเทศเมียสองพันสิบแปดโอ้โหกระแสตอบรับ วารุณากับบัตรนี่ อืม ที่พี่บำนวัฒน์จากทาราในละครเมียสองพันสิบแปด โอ้โหเก่งมาก เห็นว่าสิ่งนี้โอ้โหแมรินากำลังใจด้วยนะครับล่าสุดจริงๆครับมารุณานะครับแต่คอเที่ยโอ้โหแฟนคลับวารุณา เห็นก็ดูจริงๆว่าในการนี้ค่ะ ขอกำลังใจด้วยแจกคอเมียสองพันสิบแปดกำลังใจด้วยที่กสิทธิ์เห็นลูกสนับสนุนไม่ได้ได้ดึงกระบอก ในตรงข้อกันไหนในกนุกรบ่ายสามคนทีนางนิสัยยศวันนี้หมดเวลาของกนุกรหมายข้อกันไหนสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้สามารถรับชมเมียสองพันสิบแปดมาของในวันศุกร์ที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงสิบเจ็ดนาฬิกา ความเข้มข้นหรือความมีหลวงไปติดตามชมเมียสองพันสิบแปดมาของศุกร์ที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดพฤษภาคมตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นพระรามกระแสตอบรับมีหลายหลาย ติดตามชมเมียสองพันสิบแปดมาของศุกร์ที่สิบห้าถึงวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งถึงสิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้มกราคมนุกใหม่พบกันในสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ